สวัสดีค่ะ นักเรียนและท่านผู้ปกครองชั้นป .สาม ทุกท่านนะคะ ครูชื่อครูมณีจันหอม สอนวิชาสังคมชั้นป .สาม ทั้งสามห้องนะคะ เราจะพบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนอื่นครูจะมาทบทวน เรื่องมารยาทของชาวพุทธ ซึ่งพวกเราเนี่ยเรียนมาแล้วในป .สอง นะคะ วันนี้จะมาทบทวนก่อนว่า มารยาทของชาวพุทธก็คือ ชาวพุทธก็คือ บุคคลที่นับถือศาสนาพุทธ มารยาทของชาวพุทธนี้ เมื่อเราไปที่สถานที่ เช่น โบสถ์วัด เราไปในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเขาก็จะมีเกี่ยวกับการไหว้ การกราบ การทำพิธีทางศาสนานะคะ ทีนี้เราจะไปดูมารยาทของชาวพุทธนี้ จะไปดูก่อนว่าคุณครูเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร เมื่อเรียนรู้แล้วนักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามมารยาทของชาวพุทธได้ถูกต้องเมื่อไปทำพิธีทางศาสนาของชาวพุทธ เช่น ไปวัด ไปโบสถ์และไปทำบุญทางศาสนา เช่น ในวันสำคัญ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันพระ วันเข้าพรรษา เมื่อไปกับผู้ปกครอง จะได้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้มารยาทของชาวพุทธเนี่ย คุณครูก็จะนำเสนอว่า เอ๊ะ การไหว้เนี่ย เราจะไหว้อย่างไรได้ถูกต้อง และการกราบเนี่ย เราจะกราบพระสงฆ์ในโอกาสไหนที่เราจะกราบ ในโอกาสไหนที่เราจะไหว้ ทีนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างว่าการไหว้เนี่ย เมื่อเราการไหว้นี้เมื่อเดินสวนทางกับพระสงฆ์เนี่ย เราก็จะนั่งลงไหว้ นั่งลงกราบก็จะไม่เหมาะสมนะคะ เราจึงใช้การไหว้ ในขณะที่พระสงฆ์ยืนเนี่ย เราจะไหว้โดย ปลายหัวแม่มือ จรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้ จรดหน้าผาก แล้วก็ค้อมตัวลงให้สวยงามนะคะ เราจะไม่นั่งกราบก็คือนี้เขาเรียกว่าเราจะไหว้เพื่อเป็นมารยาทที่ดีของชาวพุทธ ทีนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องการกราบ เราจะกราบพระสงฆ์เนี่ย เราจะไปสถานที่ไหนที่จะกราบ เวลาวันสำคัญเราก็จะกราบเนี่ยก็ไปที่วัดไปทำบุญทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆเนี่ย กราบก็คือกราบพระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยก็แทนตัวของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นี้ก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราถึงจะ กราบ นอกจากนั้นก่อนจะกราบเนี่ยเขาก็จะมีมารยาท ของชาวพุทธ เราจะนั่งกราบ แบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือ กราบสามครั้ง การกราบสามครั้ง ก็คือใช้อวัยวะทั้งห้าส่วนได้แก่ เข่าสองข้าง มือสองข้าง หน้าผากจรดแตะพื้น ทีนี้การนั่งค่ะไปดูการนั่งว่าเอ๊ะนักเรียนจะมีการนั่งกราบเนี่ยอย่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะแตกต่างกันไหมเนาะเรามาดูผู้ชายนะคะผู้ชายจะนั่งกราบเนี่ยเขาจะนั่งท่า เทพบุตรนะคะนักเรียนการนั่งท่าเทพบุตรเนี่ย มาดูตัวอย่างนะคะการนั่ง ของผู้ชายเนี่ยสำหรับผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร การนั่งท่าเทพบุตรก็คือนั่งตัวตรง แล้วก็เข่าชิดกันนะคะแล้วก็นั่งลงบนส้นเท้า แล้วก็พนมมือเนี่ย ระหว่างอกปลายนิ้วให้เป็นดอกบัวตูมให้สวยงามอย่างผู้ชายค่ะ ต่อไปสำหรับผู้หญิงนี่ก็แตกต่างจากผู้ชายนะคะ สำหรับผู้หญิงเขาเรียกว่านั่งท่าเทพธิดา นั่งทับส้นเท้าเหมือนกันแต่ปลายเท้าเนี่ยแบนราบไปกับพื้น แล้วก็การพนมมือเนี่ยก็พนมมือเรียงชิดติดกันระหว่างอก ให้สวยงามเป็นดอกบัวตูมเขาเรียกว่ามารยาทของชาวพุทธ ต่อไป สรุปนะคะ สรุปแล้วมารยาทของชาวพุทธนี่ก็คือ การไหว้ และก็การกราบทีนี้คุณครูจะมาสรุป ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในชีตนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในชีต ทีนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ้านักเรียนสงสัย ให้นักเรียนถามได้ในไลน์กลุ่มนะคะของห้องนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ